ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับนะ วันนี้เราก็ไปขี่รถเล่นกันอีกแล้วนะ กับบ่ฮู้ว่าสิไปไสเนาะฮือ ฮ้อนก็ฮ้อนไม่อยากออกบ้าน ช่วงนี้ก็ ปิดเทอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ก็น่าจะ ลงคลิปกันยาวๆเลยทีเดียว กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้หกโมง จะสี่เอ้ยจะยี่สิบแล้ว อ่ะเราไปหาขี่รถเล่นแถวๆนี้กันนะครับ ไม่อยากให้ช่องมันว่างนานนะก็เลย หาอะไรมาลงช่องก่อน ไปเรื่อยๆขับสบายสบาย ตกเย็นมาแถวๆนี้อากาศ โอเคเลยนะครับ เป็นแบบ อากาศเย็นสบาย ผมบอกทำไม นั่นสิผมบอกทำไม ไม่รถตามมาใช่ไหม ก็ไปข้างหลังคุณผู้ชม โดนอากาศเย็นๆแม่งง่วงเลย เย็นเชียว เย็นดีเลย ทางนี้ก็ นะครับเป็นแบบทางที่วัดความเร็วรถได้แบบสบายๆเลย นะก็คือตกดึกมาหรือว่าช่วงประมาณ เที่ยงบ่ายๆก็จะไม่ค่อยมีรถกันนะครับ ก็ทางนี้ก็ ก็ยาวเลยนะพอสมควรเลยนะครับคลิปที่แล้วมันก็ได้ร้อยยี่ถนนนี้แหละนะครับ รวมหมอบนะร้อยยี่อ่ะร้อยร้อยยี่เกือบร้อยสามร้อยยี่สิบกว่า เออสร้างมาเถอะ นี่ ตั้งแต่ เฮาใส่ท่อนี่มาเฮารู้สึกว่า รถเฮามีความนุ่มนวลขึ้นอันนี้เฮาเฮาคิดไปเองบ่บุเฮาก็บ่รู้คือกัน โอ้นี่โอ้ยถนนก็เฮ็ดใหม่เด้อ ว่าทางนี้แหละแม่งกูได้เปลี่ยนโลบ่อย แต่ ตั้งแต่อ่ารถสกูปปี้ของผมละเปลี่ยนยางบ่อยเลย ขี่จนมีฮาคิสังเกตว่า <laughs> เยอะได้หลุมหลุมได้ทุกหลุมอ่ะ หนาวอยู่ด้วยเนาะ แวะมากก็เริ่มหนาวแล้วล่ะ เอาเลย เหยียบหินเหยียบหินไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหยียบหินเหยียบหินเหยียบหินไม่เป็นไร โอ้ไซนอสองคนนี่ ไปปะ โอ้ ขี่รถชิวเลยเนาะ ผมแซงนะครับโอ้โอ้รถพระท่าน ผมแซงเด้อผมแซงซะ พูดอะไร เฮ้ยหัวต้นหนีห้ามเลย ก็ว่าอยู่เด้อคุณคุณ อย่าได้อย่าได้อย่าเอาละเออ งานนะ ผมไม่ได้ไปไหนหรอกก็เล่นๆแถวนี้แหละเออ ขี่ไปกับ เอ่อบ้านฝางนี่แหละนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะไปไหนนะตอนดึกนะ คิดไม่ออก เดี๋ยวเราไปเอาตังค์ก่อนแถวนี้รถแต่งเยอะมากเลยฮะอ๋อครับเด็กท่อดังครับ อ๋อ ปัดปัดปัดป๋อง นี่โอเค นี่ น้องเล็ก น้องเล็กเขายังขับนะฮะ เขายังขับรถแรงเลยนะ พูดเยอะไปไหมคุณผู้ชม ผมพูดเยอะไปไหม ตอนนี้ก็ตำรวจจะตั้งด่านนะครับเส้นถนนมะลิวัลย์ อ่า ที่หน้าสภ.บ้านฝางนะจ๊ะ ก็ใครขี่ ผ่านไปผ่านมาก็จะตั้งช่วงประมาณบางวันก็ตั้งเช้านะแต่ที่แน่ๆก็คือ เนี่ยประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งเนี่ยก็ตั้งแล้วนะครับ ก็ใครที่ไม่เคยรู้เส้นทางก็จะขี่ผ่านไปผ่านมาระหว่างถนนมะลิวัลย์บ้านฝาง ก็ ระวังกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปเอาตังค์ก่อน ขับเร็วไม่ได้นะครับผมถนนใหญ่ เราไม่อยากแว้นอะไรมากมายนะครับเออ เออหิวน้ำ เออต้องไปเติมตังก่อนนี่ น้ำมันก็มีไม่เป็นไรหรอก ไม่กระจกมองหลัง ไม่ละ อ่ะทุกที่จะมีคุณพ่อนั่งอยู่ตรงนี้ วันนี้ไม่มีว่ะ สงสัยวันนี้คุณพ่อขี้เกียจ สบายเราน่ะสิ นี่ อ๋อ เป็นไงล่ะ มันก็ไม่ดังหรอกครับเสียงท่อผมอะนะจับผมไม่ได้หรอก ข้างหน้าก็ด่านนะครับแต่มันจะมีทางลงไปอีก ก็คือเลี้ยวเข้าอ่าบางจากตรงนี้นะครับ ใช่ไหมใช่บางจากไหมไม่รู้ อ่าแล้วก็ซอดข้างอ่าตรงข้างหลังซอดโอ้ยทะลุตัวเนาะเฮ้ยไทยลาวหรือเปล่า แค่ว่ายาไปกดตังก่อนนะจ๊ะไปแล้ว เขาอวยกลับนะ อ่ากดไม่ได้อ่ะ ก็มันกดไม่ได้คุณผู้ชมเปิดไปดีกว่าร้อน มันกดไม่ได้ เราต้องไปที่หน้าโลตัสเลวนะครับ ระหว่างทางอย่างที่ว่านะครับก็เลี้ยวเข้ามาที่ เออเรียกบางจากแล้วกันมันเป็นเหมือนบางจากนะใช่ไหมเออ เลี้ยวลงมานะครับผมนะก็เข้ามาข้างหลังตรงนี้ นะมีทางทะลุไปอยู่ เราก็แค่ เลี้ยวขวาไปนะครับผม ไว้ อ่าฮันนานา โอ้ยแม่งต่ำตา เราค่อยไปกดแล้วกันเออ นะเราค่อยไปกด เอามา เปลี่ยนใจแล้วเดี๋ยวค่อยไปกดโอเค แบบคลิปนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไรแล้วนะครับผม ก็ออกมาขี่รถเล่นแหละ ถ้าไม่ให้ช่องมันรู้สึกว่า ว่างเกินไปนะครับก็เลย ออกมาหาอะไรทำ สักหน่อย นะโอ้ยสวยละคันนี้ ข้างหน้าผมสวยเลย เขาไปไหนอ่ะ อ๋อทางเดียวเราแต่เขาไม่จอดเลยถามทักทายกันหน่อย สวยสวยสวย เราจะถ่ายคันนี้โอ้ถ่ายคันนี้ถ่ายคันนี้ เอา ถ่ายข้างข้างหน้า เพิ่นเปลี่ยนยางด้วยนี่ ทำไมรถผมไม่สวยเท่านี้วะ <laughs> อ่าก็ คลิปนี้น่าจะมีเท่านี้แหละนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่นะครับใน คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะจ๊ะ ไปแล้วบ๊ายบายนะครับผมอ๋อเนี่ยผมลืมบอกทะลุออกมาแล้วใช่ไหม นั่นแหละทางลัดหลบตำรวจนะครับ เราขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะ